สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับพ่อกับยายบลคนสารคามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลเอาเพนียด ชานตรง แต่ว่าเป็นของแปลกๆเนาะค่ะ คือสร้างเพิ่นไป หาเคี้ยไม้มื้อนั้นเนาะค่ะ ก็เลยมาพ้อ เคี้ยไม้อั่นบักงามเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอามาเฮ็ดอกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอกเพนียดเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เคี้ยไม้ธรรมชาติเลยเนาะค่ะเนาะ เอามาเฮ็ดเป็นอกเพนียดเนาะค่ะ นี่คือ เทิงค้อนเทิงหยังเงินค้อนเกี่ยวๆที่ยายบลเอาให้เบิ่งมื้อที่ พากันเข้าไปป่าไปหาเคี้ยไม้มื้อนั้นเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ มี โค้งขึ้นมาใส่หม่องตรงเป็นตัวเหยียบของ ให้นกเหยียบทางในพอดีเนาะค่ะเนาะ โอ้ ช่างเพิ่นก็ไปพ้อได้พอดีเนาะค่ะ ก็เลยเอามา ไปตามมาเฮ็ดอันอกเพนียดดีแท้ยาย บัดนี้ช่างเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นค้อนธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เป็นชานตรงข้างเดียวค่ะ หน้าชานประมาณ 50 กว่าเนาะค่ะ 50 กว่าจักหน่อย 52 53 นี่ล่ะ นี่เนาะค่ะ เอาตาม ไม้ที่ได้มาเลยเนาะค่ะเนาะ ตามเคี้ยไม้ที่ได้มาเลยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สวยงามค่ะ ตัวนี้บ่ทันได้มีเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้ว ยายบลก็เลย เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อมีลูกค้าสนใจอยากได้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นเพนียด อกธรรมชาติเนาะค่ะ เอาเคี้ยไม้ พอดีไปตัดเคี้ยไม้มื้อไปกับสาวทบมื้อนั่นล่ะค่ะ กับพ่อใหญ่อ้วน พากันเข้าป่าไปตัดเหมือนช่างเพิ่นเลยไปเห็นเนาะค่ะ ก็เลยตัดมาเลยมาเฮ็ด เป็นเพนียดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อกธรรมชาติแบบ เอามาตะโขกเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค้อนเหยียบก็เกี่ยวดีเป็นตาหน่ายเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะเพนียดตัวนี้ ผู้ใดมักแบบธรรมชาติแบบนี้ก็ โทรกิ่งกลางมาเอาเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยายบลก็มาไฮ่มานาคือเก่าล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะ มาไฮ่มานาคือเก่า เพราะว่าช่างเพิ่นก็ ไถหุดนาบ่ทันแล้วเนาะค่ะ ช่างไถหุดนาบ่ทันแล้ว ยายบลก็ เลยได้ถือโอกาส พุ้นเนาะค่ะ กำลังไถตอดๆอยู่ไกลๆพุ้นเนาะค่ะ เตรียมดินไว้เนาะค่ะเนาะ สิเตรียมดินไว้ถ้าหว่านข้าว ไถหุดนาจักรอบสองรอบจั่งสิหว่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลย พอดีหมู่บ้านยายบลก็ไปส่งของเนาะค่ะ ก็เลยซื้อท่อมาพร้อมเนาะค่ะเนาะ ท่อ PVC ก็สิมาต่อน้ำหม่องเพิ่นเจาะแล้วนี่ล่ะค่ะ ประปา เจาะบาดาลไว้ให้ละ อยู่ข้างอันเทิงคันแทนี่ล่ะค่ะ ที่แรกว่าสิเอาแผงโซลาร์เซลล์ใส่เนาะค่ะ โครงการเพิ่นว่าสิมาเอาแผงโซลาร์เซลล์ใส่ให้ เบิ่งทรงคือสิบ่มาง่ายเนาะค่ะ ยายบลก็เลยว่าสิเอาปั๊มมาใส่เอาเนาะค่ะเนาะ ซื้อปั๊มคันชักมาไว้เรียบร้อยแล้ว เลยสิมาเฮ็ดใส่ปั๊มก่อนเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ท่อประมาณนิ้วหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ซื้อมา 16 เส้น สิมาต่อลงเนาะค่ะ บาดาลเฮาเจาะไว้ก็ประมาณ 60 เมตรค่ะ เจาะไว้ค่ะ 60 เมตรแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิเจาะไอ้ตั้งติดตั้งไว้ ใส่น้ำสำพางเพิ่นเอาแผงโซลาร์เซลล์มาลงให้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ก็ยายบลก็ปลูกต้นทุเรียนต้นองุ่นต้นนี้ยังไว้หลายแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวยายบลสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับต้นไม้ค่ะ มื้อนี้เอาเพนียดตัวนี้มาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ งามๆ อกธรรมชาติ ค้อนเหรอ เกี่ยวงามแบบธรรมชาติเลยเนาะค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวยายบลถ่ายการปลูกต้นไม้ต้นไหลให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ